สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับพวกผมโฟนตุงชี้เป้านะครับเอาละครับไปดูเลยดีกว่าครับสามทีมที่โคตรน่าเชียร์ที่สุดประจำค่ำคืนวันนี้จะมีเกมคู่ไหนกันบ้างไปดูเลยครับ คู่แรกครับในเวลาสามทุ่มตรงครับให้เชียร์ไปที่ทีมอย่างเออเชอ คู่แรกครับในเวลาสามทุ่มตรงนะครับให้เชียร์ไปที่ทีมอย่างเออโชลุมนะครับทีมอันดับที่สิบห้าของศึกฟุตบอลตุรกีลีกาวันนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างอัลเตสปอร์ทีมอันดับที่สิบสามของตารางครับสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเออเชลุมนะครับสามนัดหลังสุดในการลงเล่นครับชนะคู่แข่งไปสองเสมอไปหนึ่งไม่แพ้กับใครตลอดสามเกมที่ผ่านมานะครับและสถิติในการเล่นในบ้านสี่เกมหลังสุดอาจจะไม่ค่อยดีก็จริงครับสี่เกมหลังสุดแพ้ไปสามแต่อย่างไรก็ตามครับเกมล่าสุดพวกเขาสามารถชนะทีมอย่างเยนี สามศูนย์ ครับชนะในบ้านตัวเองครับก็ความมั่นใจน่าจะกลับมาพอสมควรครับวันนี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนทีมอย่างอัลเตสปอร์ซึ่งถือว่าแพ้รวดมาสองเกมติดต่อกันและสถิติในการออกไปเยือนนี่ถือว่ายังห่วยเลยครับหกเกมหลังสุดชนะคู่แข่งที่เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็เชื่อฟอร์มการเล่นโดยรวมช่วงหลังทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเออโชลุมดูดีกว่าก็เชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านพวกเขาจะไม่แพ้อย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นหน้าสามแต้มได้คู่นี้เชียร์เออโชลุมไปได้เลยครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้นะครับในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับให้เชียร์ทีมอย่างคายาสปอร์ไปได้เลยครับทีมอันดับที่ห้าของศึกฟุตบอล ทีมอันดับที่ห้านะครับของศึกฟุตบอลตุรกีลีกาวันนะครับวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนทีมอย่างอียุปสปอร์ครับทีมรองจ่าฝูงสำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างซัก สำหรับความน่าสนใจในเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างสกายาสปอร์ครับผลงานในลีกสิบนัดหลังสุดดีมากชนะคู่แข่งไปเก้านะครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็สถิติในการเล่นในบ้านในเกมลีกเจ็ดนัดหลังสุดชนะไปหกแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวครับฟอร์มโดยรวมถือว่าดีสุดๆไปเลยนะครับกำลังมั่นใจมากๆวันนี้เจอทีมรองจ่าฝูงนะครับอย่างอียุสปอร์ซึ่งผลงานโดยรวมช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับสามนัดหลังสุดในการลงเล่นแพ้ไปสองแล้วก็สาม สามนัดหลังสุดในการลงเล่นแพ้ไปสองครับฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีนะครับแต่อย่างไรก็ตามสถิติที่ดีของพวกเขานั่นก็คือสถิติการออกไปเยือนเพราะว่าสามเกมหลังสุดพวกเขาชนะรวดเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับวัดฟอร์มโดยรวมในการเล่นของทั้งคู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่านาทีนี้นะครับสกายาสปอร์เป็นทีมที่แพ้ยากมากนะครับแล้วก็ถือว่ากำลังเล่นด้วยความมั่นใจก็เล่นในบ้านด้วยเกมนี้เชื่อพวกเขาจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้คู่นี้เสียทีมอย่างสกายาสปอร์ไปได้เลยนะครับ ปิดท้ายในค่ำคืนวันนี้นะครับไปดูที่บอลอียิปต์กันบ้างครับในเวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมอย่างเซรามิก้านะครับทีมอันดับที่สิบเอ็ดของตารางวันนี้จะเปิดบ้านรับการเป็นทีมเอลโมคาลูนนะครับทีมอันดับที่หกสำหรับทีมอย่างเซรามิก้านะครับสี่เกมหลังสุดในการลงเล่นไม่แพ้กับใครนะครับชนะคู่แข่งไปสามแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับแล้วก็สามนัดหลังสุดในการลงเล่นในบ้านตัวเองก็ชนะรวดทั้งสามเกมกำลังอยู่ในช่วงของความมั่นใจเลยครับวันนี้นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเป็นทีมอย่างเอลโมคาลูนนะครับซึ่งห้านัดหลังสุดในการลงเล่นไม่ชนะใครเลยครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสี่ออกไปเยือนสองเกมหลังสุดนี้ก็แพ้รวดมาด้วยนะครับฟอร์มโดยรวมไม่ค่อยดีดังนั้นเกมนี้นะครับทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างเซรามิก้ากำลังผลงานดีแบบนี้ได้เปรียบตรงที่เล่นในบ้านด้วยเชื่อว่าเกมนี้เล่นในบ้านจะไม่แพ้อย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้คู่นี้เชียร์ทีมเจ้าบ้านอย่างเซรามิก้าไปได้เลยนะครับ เอาละครับสามทีมที่อยากจะให้เชียร์กันในค่ำคืนวันนี้ครับคู่สามทุ่มครับเชียร์ทีมอย่างเออเชอรุมนะครับคู่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเชียร์สคายาสปอร์และปิดท้ายคืนนี้ครับตีสองสิบห้าเชียร์ทีมอย่างเซรามิก้าไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไซก้อยในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ